อนรับขบวนสีเขียว แม่สีนางสาววราพันธ์รักษาพล รองแม่สีนางสาวกมลพันธ์ราบกวี ประธานสีนายจิรายุทธสุรวงศ์คอนเซปต์ประเพณีเลิศล้ำ วัฒนธรรมเลิศล้น
เราสีเขียวเหนี่ยวใจให้มุ่งมั่น ครูวราพันธ์หมั่นเรียนรู้ครูแม่สี จิรายุทธสุรวงศ์คงความดี ประธานสีมีน้ำใจให้ทุกคน คนถือป้ายสีเขียวสวยสง่า ธนัชชาคนน่ารักประจักษ์ผล ครองจิตใจให้ความรักครองใจตน ล้อมรวมพลคนน้ำใจนักกีฬา ธงสีเขียวเกลียวผิวปลิวสะบัด ศิรพัฒน์จัดถือธงคงเดินหน้า คทากรเด่นโชติช่วงควงคทา วิยดาวิรัญญาท่าสวยดี ติดตามด้วยคนสวยสิริรักษ์ ยิ้มน่ารักชักชวนร่วมกรีธาสี สีเขียวนี้มีสร้างสรรค์ในแฟนซี วัฒนธรรมประเพณีมีมากมาย ป้ายคอนเซ็ปต์ชนาพรคนอ่อนหวาน ประสานงานพิญญาพัฒน์จัดหลากหลาย สามัคคีมีพลังทั้งหญิงชาย สุขสบายได้สนุกทุกสิ่งอัน เราสีเขียวเกลียวสัมพันธ์อันเหนียวแน่น รักแน่นแฟ้นร่วมสนุกร่วมสุขสันต์มาวันนี้สีเขียวเหนี่ยวใจกัน คว้ารางวัลเหรียญทองต้องชิงชัย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับกองทัพนักกีฬาสีเขียววันนี้มาในคอนเซปต์ของประเพณีทั้ง 4 ภาคนะครับ ประกอบไปด้วยภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานและภาคใต้นะครับ
เป็นความสดสวยนะคะที่นักเรียนและคณะครูได้จัดสรรมาในวันนี้นะคะ
วันนี้นะครับ
สื่อสารออกถึงวัฒนธรรมประเพณีทั้ง 4 ภาคค่ะ
ครับและจะเห็นว่าวันนี้มีผีตาโขนมาด้วยนะครับ ผีตาโขนบุญบั้งไฟนะครับวันนี้มาทั้งภาคอีสานภาคใต้ครับครูอรดาครับ
ค่ะ ทุกอย่างอยู่ในการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ของนักเรียนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รวมถึงวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่ครับนักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ทั้งนอกห้องเรียนและในห้องเรียนนะครับ เรามีการบูรณาการทุกรูปแบบครับ
ค่ะและนี่คือความน่ารักของสีเขียวนะคะปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
เอามีคอนเซปต์ครับวันนี้สีเขียวมีคอนเซปต์